ทำไมแว่นตาไทเทเนียมนะครับแต่ละที่เนี่ยมันถึงมีน้ำหนักเบาแล้วก็หนักเนี่ยต่างกันครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับ GIFTGREATS Channel นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับไทเทเนียมนะครับมันมีข้อสงสัยหนึ่งฮะที่หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเป็นแว่นไทเทเนียมแล้วมันถึงมีน้ำหนักไม่เท่ากันครับบางอันก็บอกว่าหนักบางอันก็บอกว่าเบาแล้วมันต่างกันยังไงฮะมันคือไทเทเนียมเหมือนกันหรือเปล่าครับไทเทเนียมนะครับก็คือโลหะที่ขึ้นชื่อชิ้นหนึ่งครับมันเป็นโลหะที่มีน้ำหนักเบาแต่ว่าแข็งแรงนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ในเครื่องบินนะฮะแล้วก็ในอุตสาหกรรมที่แบบการแพทย์อะไรพวกนี้นะครับแน่นอนว่าพอมันดีขนาดนั้นแล้วเนี่ยหลายๆวงการนะครับก็จะเอาไทเทเนียมมาใช้นะครับแล้วนั่นก็คือรวมถึงแว่นตาด้วยครับแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะทุกคนเนี่ยต้องอย่าเข้าใจว่าคำว่าแว่นไทเทเนียมนะครับมันไม่ได้แปลว่ามันเป็นไทเทเนียม 100% นะฮะเวลาที่คุณเข้าไปซื้อแว่นนะครับคุณจะได้ยินว่าอันนี้ดีนะครับอันนี้เป็นไทเทเนียมนะครับจริงๆแล้วไทเทเนียมนะครับมันมีหลายเกรดหลายแบบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับก็คือ pure ไทเทเนียมครับ pure ไทเทเนียมก็คือคำว่า pure นะฮะคือไทเทเนียมทั้งชิ้นเลยครับข้อดีของ pure ไทเทเนียมเนี่ยก็คือมีน้ำหนักเบาเวอร์มากฮะมีความแข็งแรงนะครับไม่ขึ้นสนิมแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดพวกภูมิแพ้นะฮะน้ำหนักนี่คือแบบเบาหวิวเลยแต่ว่าราคามันก็จะค่อนข้างสูงครับอันต่อไปนะครับก็จะเป็นเบต้าไทเทเนียมครับเบต้าไทเทเนียมเนี่ยคือการที่เอาอย่างอื่นเนี่ยวัสดุอื่นเนี่ยเข้าไปผสมกับไทเทเนียมนะครับเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของไทเทเนียมนะครับเพราะว่าถ้าเป็น pure ไทเทเนียมเนี่ยมันจะมีความแข็งเยอะใช่ไหมแล้วคราวนี้เวลาแบบมันดัดงออะไรมันก็จะดูไม่ค่อยสบายเวลาใส่ใช่ไหมคนเขาก็เลยเอาวัสดุอื่นๆเนี่ยไปใส่ทำให้มันมีความแบบงอมากขึ้นแต่ว่ายังคงเบาอยู่นะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าเบต้าไทเทเนียมนะครับอันต่อไปนะครับก็คือไทเทเนียมอลลอยนะครับอันนี้เราเจอบ่อยเลยครับมันคือการที่เอาไทเทเนียมเนี่ยไปผสมกับโลหะอื่นๆนะครับทำให้ต้นทุนเนี่ยมันถูกลงครับแล้วก็แลกกับความเบาแล้วก็ความทนทานเนี่ยที่มันลดลงไปด้วยนะครับสรุปเลยนะครับว่าถ้าอยากได้แว่นเบาๆเนี่ยให้ดูคำว่าไทเทเนียม 100% หรือว่า pure ไทเทเนียมนะครับแต่ว่าถ้ามันมีคำว่าเบต้าไทเทเนียมหรือว่าอลลอยไทเทเนียมอะไรพวกนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าพวกน้ำหนักเนี่ยมันก็อาจจะมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเพราะว่าเบต้าไทเทเนียมแล้วก็อลลอยไทเทเนียมเนี่ยมันก็มีความดีในด้านของเขาอยู่นะครับอย่างเช่นความยืดหยุ่นเป็นต้นฮะแต่ถ้าใครนะครับอยากได้แว่นไทเทเนียมที่มันเบาๆแล้วรู้สึกว่าพอใจเนี่ยก็ควรจะไปลองจับนะครับไปดูน้ำหนักนะครับแล้วก็ลองถามพนักงานดูแล้วกันนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น pure ไทเทเนียมหรือเปล่านะครับโอเคนะครับถ้าใครสนใจแว่นตาไทเทเนียมเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่ GIFTGREATS แว่นตาได้นะเรามีไทเทเนียมทุกแบบเลยไม่ว่าจะเป็น pure ไทเทเนียมเบต้าไทเทเนียมหรืออลลอยไทเทเนียมนะครับวันนี้ผมเกรทวิทย์จากช่อง GIFTGREATS Channel นะฮะขอลาไปก่อนครับมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ไว้ได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ